สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ 18 พฤษภาคม 2020 กลับมาพบกับ Morning Routine Podcast กันอีกครั้งนะครับ ผมเอ็มเพิ่มศักดิ์จากมงคลชัย จะมาเล่าให้ทุกท่านฟังว่าตลาดการเงินทั่วโลกเมื่อวันศุกร์รวมถึงสัปดาห์ที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นบ้าง มาเริ่มกันเลยนะครับ <coughs> สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่เรียกว่ามีความกังวลเกิดขึ้นเยอะอยู่พอสมควรนะครับ โดยมีเรื่องหลักๆเลยถึง3เรื่องนะฮะ เรื่องแรกเนี่ย นักลงทุนเนี่ยได้มีความกังวลต่อเรื่องการระบาดของโควิด -19 ในระลอกที่2นะครับ แต่ว่ามันก็ผ่านไปได้ด้วยดี ทางเกาหลีใต้เนี่ยมีการควบคุมที่มีประสิทธิภาพสูงมากนะครับ ส่งผลให้จำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยมันไม่ได้สูงมากอย่างที่กังวลนะครับ อย่างตัวเลขล่าสุดนะครับ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยออกมาเหลือแค่ 13 รายเท่านั้นเองนะครับ ไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับ ก็เลยทำให้น่าจะทำให้สัปดาห์นี้ นัก <coughs> ลงทุนมีความกังวลที่ลดลงนะครับ ประเด็นที่2นะครับ ประธานเฟดเนี่ยได้ออกมาเตือนถึงความเสี่ยงในอนาคตนะครับ ที่ยังคงมีอยู่ในระดับค่อนข้างสูงนะฮะ คือประธานเฟดออกมาพูดเนี่ยประมาณช่วงวันพุธนะครับ ช่วงนั้นเนี่ยตลาดหุ้นเลยลงค่อนข้างแรงเลย2วันนะครับ ในยุโรปแล้วก็ในเอเชียนะครับ ส่วนสหรัฐเนี่ยมาปิดบวก ในช่วงท้ายตลาดในวันพฤหัสและศุกร์ได้นะครับ ประเด็นที่3นะครับ ประธานาธิบดีทรัมป์นะครับ ก็ยังไม่ยอมหยุดนะฮะ ตอนนี้เนี่ยตัวเขาเนี่ยพยายามยกเรื่องแบบ ความสัมพันธ์กับจีนเนี่ยขึ้นมาเป็นประเด็นนะครับ ก็ด้วยปัจจัยต่างๆเหล่านี้นะครับ ส่งผลให้ตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยเกิดการปรับฐานนะฮะ แต่ว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยถือว่าค่อนข้างแข็งนะครับ ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ เนื่องจากตลาดหุ้นไทยเนี่ยมันปรับฐานแรงไปแล้วเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับ แล้วก็สัปดาห์นี้ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ราคาน้ำมันดิบนะครับ มันมีการฟื้นตัวที่ค่อนข้างดี WTI เนี่ยบวกขึ้นมาตอนนี้เกือบ30 เหรียญละ มาเลยส่งผลบวกต่อพวกหุ้นในกลุ่มน้ำมันให้มีการฟื้นตัวขึ้นมาได้ค่อนข้างต่อเนื่องนะครับ เมื่อวันศุกร์นะฮะมันมีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญนะครับ นั่นคือตัวเลขค้าปลีก มันยังหดตัวค่อนข้างแรงนะครับ โดยตัวเลขประกาศออกมาเนี่ยของเดือนเมษายน หดตัวถึง 16.4% เมื่อเทียบกับเดือนมีนาคม หดตัวมากกว่าที่ตลาดคาดไว้นะครับ ที่ประมาณสักติดลบ 12.3% แต่ว่าในรายละเอียดแล้วเนี่ย ยอดค้าปลีกนะครับ ผ่านช่องทางออนไลน์ขยายตัว 8.4% สินค้าที่มันมีการหดตัวมากที่สุดนะครับ ยังเหมือนเดิมนะครับ ก็คือสินค้าประเภทเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกาย ลดลงถึง 78.8% เลยทีเดียว รองลงมานะครับ เป็นพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็อิเล็กทรอนิกส์ลดลงประมาณ 60% อันดับ3นะครับ เป็นพวกเฟอร์นิเจอร์ แล้วก็พวกตกแต่งบ้านนะครับ ก็ปรับตัวลงไป 58% จากนี้ไปนะครับ มันก็จะเริ่มมีการคลายมาตรการล็อกดาวน์ อย่างต่อเนื่องนะครับในสหรัฐ ซึ่งน่าจะช่วยให้ยอดค้าปลีกในเดือนพฤษภาคมเนี่ย เริ่มฟื้นตัวขึ้นได้นะครับเมื่อเทียบกับเมษายน นอกจากนี้เนี่ยมันก็น่าจะช่วยให้การจ้างงานเนี่ยกลับมาดีขึ้นด้วยนะครับ ภาคการบริโภคของสหรัฐเนี่ยมีความสำคัญสูงมากนะฮะเนื่องจาก ใน GDP ของสหรัฐเนี่ย ส่วนที่เป็น ภาคการบริโภคของประชาชนเนี่ยมีสัดส่วนเกือบถึง 70% เลยทีเดียวนะฮะตรงนี้เนี่ยเป็นประเด็นที่ทาง ผู้กำหนดนโยบายเนี่ยไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับเขาคงมีนโยบายออกมากระตุ้นแล้วก็เยียวยาต่อผลกระทบของโควิด -19 อย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตลาดหุ้นสหรัฐนะครับ เมื่อคืนวันศุกร์เนี่ยตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ย ทำท่าทีเนี่ยคล้ายๆของตลาดหุ้นเมื่อวันพฤหัสเลยนะครับคือเปิดมาก็ติดลบ นะแต่สุดท้ายก็ค่อยๆฟื้นตัวมาจนมาปิดในแดนบวกได้นะเหมือนกับวันพฤหัสเลย ตลาดเนี่ยยังคงได้รับแรงกดดันนะครับจากตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญอย่างไอ้ตัวเลขยอดค้าปลีกที่ผมได้เรียนไปในตอนต้นนะครับเมื่อเทียบกับเดือนมีนาคมมันยังออกมาไม่ค่อยดีนะครับมันหดตัวค่อนข้างแรงนะฮะ รวมถึงนักลงทุนเนี่ยก็ยังกังวลในเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐและจีนนะครับที่ประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยพยายามยกประเด็นขึ้นมา ก็เลยทำให้นักลงทุนเนี่ยเกิดความกังวลขึ้นในช่วงแรกๆนะครับแต่พอตลาดเปิดไปมีการเทรดไปก็ตลาดก็ค่อยๆฟื้นตัวแล้วก็มาปิดบวกได้แต่ก็บวกไม่ได้แรงอะไรมากนะครับแต่ก็บวกนะฮะดีกว่าติดลบนะครับพวกหุ้นเทคโนโลยีขนาดใหญ่เนี่ยก็ยังเป็นที่นิยมอยู่เช่นเคยนะครับก็บวกกันได้ โอเคระดับหนึ่งนะครับไม่ได้ดีมากแต่ก็บวกกันได้นะครับ แล้วก็มันมีประเด็นที่น่าสนใจตรงที่ว่ามันมีการอัปเดตพอร์ตการลงทุนของ Berkshire Hathaway นะครับของ Warren Buffett นักลงทุนที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลกนะครับ อันนี้เนี่ยมันเป็นรายงานของตัวเลขเมื่อสิ้นสุดตอนเดือนมีนาคม มีรายงานบอกว่าเขาเนี่ยมีการลดการลงทุนในพวกหุ้นเกี่ยวกับสถาบันการเงินขนาดใหญ่เนี่ยโดยเฉพาะ Goldman Sachs เนี่ย ขายหุ้นออกมาเยอะมากเลยนะครับ ถ้าคิดเป็นสัดส่วนที่เขาขายออกมาเนี่ยเขาขายออกมามากกว่า 80% นะครับถือว่าเยอะมากเลยทีเดียว นอกจากนี้แล้วเนี่ยเขาก็มีการ ลดการถือครองของหุ้นของ JP Morgan ด้วยนะฮะแต่ว่าไม่ได้ขายเยอะหนักมากเหมือน Goldman Sachs นะครับ ก็เดี๋ยวต้องมาดูกันละว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยพวกหุ้นธนาคารของ สหรัฐเนี่ย จะปรับขาลงต่อไหมเพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้ที่มีข่าวว่าวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยขายหุ้นพวกสายการบินออกมาหมดนะครับหลังจากนั้นพวกหุ้นสายการบินเลยปรับลงค่อนข้างแรงกันอยู่เหมือนกัน นะฮะ แล้วก็มันมีตัวเลขที่น่าสนใจอีกอันนึงนะครับมีคนไป track สถิตินะฮะตั้งแต่วันที่ 23 มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยถึง 12 พฤษภาคมนะครับ ดัชนีของ S&P 500 เนี่ยมันมีการฟื้นตัวขึ้นมาถึงประมาณสัก 565 จุดในช่วงเวลานั้นนะครับ แต่ว่าใน 565 จุดเนี่ย มันฟื้นด้วยหุ้นเทคโนโลยีขนาดใหญ่อย่าง Apple Microsoft Amazon Facebook แล้วก็ Alphabet Alphabet ก็คือ Google นั่นแหละ เฉพาะหุ้น 5 ตัวนี้เนี่ยมันดันให้ดัชนี S&P 500 เนี่ยบวกขึ้นมาถึง 137 จุดกว่าๆคือพูดง่ายๆนะครับ หุ้น S&P 500 เนี่ยมี 500 ตัว แต่หุ้นแค่ 5 ตัวนี้เนี่ยดันดัชนีขึ้นมาได้ถึง 137 จุด หรือประมาณสักเกือบๆ 25% ของที่ดัชนีที่ฟื้นตัวขึ้นมาทั้งหมดนะครับเนี่ยชี้ให้เห็นว่าหุ้นเทคโนโลยีขนาดใหญ่ในสหรัฐเนี่ย มีความสำคัญสูงมากขนาดไหนนะครับ มันมักจะมีทฤษฎีบอกว่าเอ๊ะถ้าไม่มีหุ้น 5 ตัวนี้เนี่ย หุ้นสหรัฐมันคงไม่ฟื้นขึ้นหรอก แต่ว่ามันก็เป็นการเปรียบเปรยที่ ไม่รู้จะเปรียบไปทำไมนะครับก็เพราะมันมีนะครับมีอยู่แล้วยังมีต่อไปเรื่อยๆด้วยนะครับแล้วก็สำคัญด้วย นะฮะหุ้นพวกนี้เนี่ยมีความสำคัญสูงนะครับแล้วก็ได้รับผลกระทบจากพวกโควิด -19 อะไรเงี้ยไม่ค่อยหนักมากด้วยนะครับ ถือว่า มันยังเป็น จุดโฟกัสสำคัญของนักลงทุนที่แบบจะเอาเงินเข้ามาลงทุนอยู่นะครับคือหุ้นพวกนี้คุณภาพมันสูงมากนะฮะ เดี๋ยวมาที่ตลาดหุ้นเอเชียกันบ้างนะครับตลาดหุ้นเอเชียเนี่ยมีความเคลื่อนไหวที่ค่อนข้างน่าสนใจอยู่ที่ตลาดหุ้นจีนนะครับมีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญนะครับคือตัวเลขภาคการผลิตประจำเดือนเมษายนตัวเลขเนี่ยออกมาดีกว่าที่ตลาดคาดมากเลยนะครับเพราะว่าขยายตัวถึง 3.9% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน นะครับดีกว่าที่ตลาดคาดไว้ที่คิดว่าจะขยายตัวแค่ 1.5% แล้วก็ดีกว่าของเดือนมีนาคมมากเลยทีเดียวของเดือนมีนาคมเนี่ยเป็นเดือนแรกที่แบบเพิ่งจะเริ่มมีการเปิดเมืองนะฮะก็ยังติดลบไป 1.1% นะครับ ก็แล้วอีกอันหนึ่งก็มีตัวเลขยอดค้าปลีกนะครับหรือ Retail Sale ยังหดตัวอยู่นะฮะ หดตัว 7.5% หดตัวมากกว่าที่ตลาดคาดไว้เล็กน้อยนะครับตลาดคาดไว้ว่าจะหดตัวประมาณ 7% แต่ก็ดีกว่าเดือนมีนาคมมากครับเดือนมีนาคมเนี่ยหดตัวไปถึงเกือบ 16% เลยทีเดียว 15.8% จะเห็นได้ว่าภาคการผลิตนะครับมีการฟื้นตัวเนี่ยที่เร็วกว่าภาคการบริโภคนะครับภาคบริโภคเนี่ยคงต้องรออีกนิดนึงนะฮะถึงจะค่อยๆฟื้นนะครับเพราะการเปิดเมืองการแหล่งต่างเนี่ยมันยังเพิ่งได้ประมาณสักเดือนเศษๆเท่านั้นเอง นะฮะจากนี้ไปก็คิดว่าภาค การบริโภคเนี่ยน่าจะค่อยๆดีขึ้นนะครับ โอเคมาที่ตลาดหุ้นยุโรปกันบ้างนะครับตลาดหุ้นยุโรปเนี่ยเมื่อวันศุกร์นะครับก็เริ่มมีการฟื้นตัวขึ้นมาบ้างหลังจากที่ปรับตัวลดลงค่อนข้างแรงเลยในวันพุธและพฤหัสที่ผ่านมานะครับนักลงทุนเนี่ยเริ่มคลายความกังวลถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดระลอกที่2นะครับทั้งจากฝั่งเกาหลีใต้และก็ในประเทศเยอรมนีเองนะครับคือเยอรมนีเนี่ยมันมีการคลายมาตรการล็อกดาวน์นะครับ นักลงทุนเนี่ยเขาก็กังวลว่าเอ๊ะมันจะทำให้แบบจำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยมันพุ่งแบบสูงขึ้นมาอีกรอบหรือเปล่าแต่ว่าปรากฏว่า พอผ่านมาได้สักประมาณสัก2สัปดาห์กว่าๆแล้วเนี่ย หรือถึง3สัปดาห์นะครับมันก็ยังไม่ ได้แบบพุ่งขึ้นมาอะไรคือบางวันเนี่ยมันก็มีเพิ่มขึ้นบ้างแต่แนวโน้มเนี่ยมันเป็นแนวโน้มที่ลดลง นะครับนักลงทุนเนี่ยก็เลยคลายความกังวลกันไปพอสมควร นะฮะ แต่ดัชนีสต็อก600ก็บวกขึ้นมาประมาณสัก 0.47% ราคาทองคำเนี่ยน่าสนใจเมื่อวันศุกร์เนี่ยราคาทองคำไอตัว spot นะครับที่ไม่ใช่ตัว future นะตัว spot ปิดที่ระดับแบบสูงที่สุดในรอบกว่า8ปีเลยทีเดียวปิดไปประมาณ 1,741 เหรียญนะฮะระหว่างวันเนี่ยมีขึ้นไป test ที่ 1,750 เหรียญด้วย คือตอนนี้เนี่ยมันกลายเป็นว่าตลาดเนี่ยมีความไม่แน่นอนเกิดขึ้นมาอีกแล้วนะครับหลังจากที่ประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยได้ยกประเด็นเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างตัวประเทศสหรัฐกับทางจีนเนี่ย ขึ้นมาเป็นประเด็นแบบ จริงๆไม่น่ายกขึ้นมาเลยช่วงนี้นะครับแต่ก็ยกขึ้นมา ก็เลยทำให้ความเสี่ยงของตลาดเนี่ยเพิ่มขึ้น รวมถึงแบบคำพูดของประธานเฟดด้วยที่ออกมาเตือนว่า ตลาดเนี่ยยังมีความเสี่ยงในระดับสูงอยู่อะไรประมาณนี้นะครับ สุดท้ายแล้วครับตลาดหุ้นไทยเมื่อวันศุกร์เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อยเท่านั้นนะครับแทบไม่เปลี่ยนแปลงเลยบวกขึ้นมาแค่ 0.36 จุดเท่านั้นเองแต่มันมีประเด็น ที่นักลงทุนสนใจก็คือเรื่องทางด้านศูนย์บัญชาการโควิดนะครับมีมติออกมาให้ปรับเวลาเคอร์ฟิวให้น้อยลงกว่าเดิมจากเดิมเนี่ยมันจะเป็น 4 ทุ่มถึงตี 4ใช่ไหมครับตอนนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนเป็น 5 ทุ่มถึงตี 4แทน แล้วก็คลายล็อกดาวน์ระยะที่2นะครับโดยตั้งแต่วันที่17หรือว่าวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยให้ห้างสรรพสินค้าเนี่ยเปิดได้ละแล้วก็เปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้านะครับจนถึง 2 ทุ่ม นะฮะ ก็เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็อย่างที่เห็นตามข่าวนะครับคนไปห้างกันเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับก็ ห่างหายกันไปนานก็จัดกันหนักนิดนึงนะฮะ ทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ SET Index เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นมาประมาณสัก 1.16% กลุ่มอุตสาหกรรมที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นมากที่สุดนะครับอันดับ1คือสินค้าเกษตรบวกขึ้นมา 15.4% อันดับ2นะครับอิเล็กทรอนิกส์บวกขึ้นมา 14.9% อันดับ3นะครับคือผู้ให้บริการด้านการเงินบวกขึ้นมา 5.89% ส่วนกลุ่มอุตสาหกรรมที่ปรับลดลงมากที่สุดนะครับก็คือกลุ่มรับเหมาก่อสร้างลดลงมา 1.47% อันดับ2นะครับคือกลุ่มสื่อลดลงมาประมาณสัก 1.39% อันดับ3ก็คือกลุ่มค้าปลีกนะติดลบไปประมาณสัก 1.16% ก็ไม่ได้ลบอะไรกันเยอะแยะนะครับเพราะสัปดาห์ที่แล้วลบไปละ นะฮะ ก็สัปดาห์ที่ผ่านมาก็ตลาดหุ้นทั่วโลกก็ปรับฐานแต่ไทยก็ปรับขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาสรุปกันนิดนึงนะครับว่ามีประเด็นอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง ประเด็นแรกนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าเป็นสัปดาห์แห่งความกังวลอยู่พอสมควรนะครับโดยมีเรื่องที่ส่งผลให้นักลงทุนกังวลอยู่3เรื่องครับเรื่องแรกก็คือเรื่องการแพร่ระบาดระลอกที่2นะครับแต่เรื่องนี้เนี่ยก็คลายความกังวลไปพอควรแล้วเพราะเกาหลีใต้เนี่ยควบคุมการแพร่ระบาดได้ดี นะฮะตัวเลขล่าสุดเนี่ยเหลือแค่13รายเท่านั้น ประเด็นที่2นะฮะเมื่อช่วงกลางสัปดาห์ประธานเฟดเนี่ยได้ออกมาเตือนถึงความเสี่ยงในเศรษฐกิจเนี่ยที่มันยังมีอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงนะครับก็เหมือนจะมาเตือนว่านักลงทุนเนี่ยอย่าประมาทกันมากอย่ามองอะไรดีกันมากเกินไปประมาณนี้นะครับ ประเด็นที่3นะครับก็ประธานาธิบดีทรัมป์นะครับยังพยายามยกเรื่องความสัมพันธ์กับจีนเนี่ย ขึ้นมาเป็นประเด็นค่อนข้างเยอะในช่วงที่ผ่านมานะฮะนักลงทุนก็ กังวลเรื่องนี้อยู่เหมือนกันนะครับ ถัดมานะครับตัวเลขค้าปลีกสหรัฐนะฮะก็ยังคงหดตัวอยู่ค่อนข้างแรงนะครับ จากนี้ไปนะฮะที่มันจะมีการคลายมาตรการล็อกดาวน์อย่างต่อเนื่องนะครับในสหรัฐเนี่ยรวมถึง ก็เชื่อว่ายอดค้าปลีกเนี่ยก็น่าจะดีขึ้นนะครับรวมถึงการจ้างงานอะไรต่างๆเนี่ยก็น่าจะกลับมาดีขึ้นด้วยนะครับ ประเด็นที่3ประเด็นสุดท้ายนะครับราคาน้ำมันดิบ WTI ฟื้นตัวดีมากๆนะครับ2สัปดาห์ติดกันแล้วล่าสุดก็ มาปิดที่ระดับ 29.71 เหรียญเลยทีเดียวนะฮะใกล้30เหรียญเข้ามาทุกทีนะครับปัจจัยหลักที่ทำให้ราคาน้ำมันดิบฟื้นตัวขึ้นได้นะครับก็มีอยู่2ปัจจัยปัจจัยแรกก็คือ การคลายมาตรการล็อกดาวน์ ทั่วโลกนะครับรวมถึงในสหรัฐด้วยทำให้ demand เนี่ยเพิ่มขึ้น ประเด็นที่2ก็คือทาง OPEC Plus นะครับรวมถึงทางประเทศสหรัฐเองเนี่ย มีการลดกำลังการผลิตลงมาอย่างค่อนข้างเยอะแล้วจากตัวเลขล่าสุดเนี่ยจะเห็นได้ว่าลดกันลงมาแบบระดับเกือบ 20% จากระดับเดิมแล้วนะครับมันก็น่าจะทำให้ demand supply เนี่ยมันอยู่ในจุดที่สมดุลมากขึ้นนะครับ ก็วันนี้ก็มีเรื่องมาฝากเท่านี้นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับฟัง สวัสดีครับ